สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู โลบีเวียต้นนี้นะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีแดงเนาะสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักกับแคคตัสมานานแล้วเนี่ย อาจจะเป็น เห็นต้นนี้เป็นไม้ที่ดอกธรรมดามากๆนะคะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ย มุมเกษตรก็จะพามาดูนะคะ สีของเขาก็จะแดงเข้มมากนะคะ สีของเขาจะแดงแบบแดงสดใสนะคะ แดงสดใสมากๆนะคะ ไม่ได้แดงดำนะคะ แดงออกแบบส้มๆอ่ะ ดอกจริงนี่สวยมากนะคะสำหรับแคคตัสต้นนี้เนาะ หนามของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีแดงแบบนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ สีแบบนี้ก็คือถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ใช่ทูโทน แต่ว่าเป็นสีแดงที่แบบ สวยอะ สวยมากจริงๆนะคะ เกสรของเขาก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับสีแดงนะคะ ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็กลีบของเขาก็จะซ้อนๆนิดนึงนะคะ หัวของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับต้นนี้เป็นไม้เมล็ดของมุมเกษตรเองนะคะ เขายังไม่ให้หน่อเลยนะคะ มีแต่ดอกนะคะ นี่ไงหน่อเล็กๆ เดี๋ยวรอเขาโตอีกนิดนึงมุมเกษตรจะไปจับใส่ตอกราฟนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบ่งนะคะ อาจจะมีแบ่งนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนด้วยหลายๆท่านด้วยนะคะ ที่สอบถามแคคตัสเข้ามานะคะ บางต้น มุมเกษตรก็ยังไม่มีแบ่งนะคะ บางต้นก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแบ่งได้เนาะ แต่ว่าต้นไหนที่มุมเกษตรมีมุมเกษตรก็จะแบ่งให้นะคะ ได้อยู่นะคะ ก็ที่จริง มีเพจ แคคตัสของมุมเกษตรเอง แต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้ไปติดตามนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปกดติดตามไว้ก็ได้นะ ชื่อ Happy Home Cactus นะคะ HAPPY แล้วก็ HOME CASTUS นะคะ Happy Home Cactus นะคะ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เนาะ เดี๋ยวถ้ามุมเกษตรมีเวลาก็จะทยอยไปอัปเดตในเพจนี้นะคะ หรือว่าที่จริงอยากจะ ไปอัปเดตทุกวันแหละ แต่ว่า อย่างว่าเนาะ เราไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะขาย เวลาขายก็จะไลฟ์สด นะคะ ก็จะแบบไม่ได้อัปเดตในกลุ่มสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรก็ทำเป็นสวนเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็มาเล่นกับน้องทุกๆวันนะคะ แบ่งเวลามาเล่นถึงแม้ว่าจะทำงานประจำไปด้วย แต่ว่าก็พยายามมาเล่นกับน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ ทีนี้ โลบีเวียเป็นไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสะสมนะคะ เขามีความพิเศษที่ ดอกของเขาเนี่ยแต่ละชุดออกมาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราแบบผสมเกสรเขาเรียกว่า breed อะสาย breed หรือว่า breed นี่แหละเขาน่าจะเรียกว่า breed มั้งสาย breed เนี่ยก็จะมีดอกสวยๆออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นโลบีเวียก็จะมีลุ้นนะคะ ตอนที่เราผสมออกมาเราก็จะมีลุ้นว่าไม้เมล็ดชุดนี้ดอกเขาจะสวยหรือไม่สวยนะคะ เป็นไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสะสมนะคะ น่ามีไว้ในครอบครองนะคะโลบีเวีย เป็นไม้สายดอกโดยแท้จริงนะคะ เป็นไม้ที่แบบมีดอกที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็มีดอกเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ดอกมาบ่อยที่สุดนะคะสำหรับโลบีเวีย อ่ะจริงๆแล้ววันนี้มุมเกษตรก็แค่อยากจะ อวด แคคตัสโลบีเวียดอกสีแดงนี่ให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองนะคะ ก็มาโม้ซะยาวเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับแคคตัสโลบีเวียดอกนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถ กดถูกใจให้มุมเกษตรนะคะ มุมเกษตรจะได้รู้ว่าโอ้มีคนที่แบบชอบแคคตัสต้นนี้เหมือนมุมเกษตรเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นไม้ธรรมดาแต่โดนใจมุมเกษตรมากนะคะสำหรับโลบีเวียต้นนี้โลบีเวียดอกสีแดงนะคะ ยังไม่ตั้งชื่อให้น้องเลย ยังไม่ตั้งชื่อยังไม่มีรหัสให้น้องเลยนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรตั้งใจว่าจะเอาเขาขึ้นต่อกราฟนะคะ เพราะว่า สีแดงสดแบบนี้เนี่ยยังไม่เคยเห็น ที่ไหนเลย เพราะว่าปกติเนี่ยเขาก็จะเลือกแต่ตัวเด่นๆขึ้นต่อกราฟเนาะสีแดงไม่รู้ว่าเขาไม่มีหรือว่าเขาอาจจะดูแบบเป็นไม้ธรรมดาเกินไปเขาก็เลยไม่ขึ้นต่อกราฟก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเราขึ้นต่อกราฟนะ เขาบานเป็นช่อน่าจะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ สีแดงต้นนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการก็อดใจรออีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่ไง หน่อของเขามาเล็กๆตรงนี้เห็นไหม เล็กๆข้างๆเนี้ย ก็ปกติเขาบานหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเขาจะมีแต่ดอกนะคะ โอเค ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ที่จริงตั้งใจว่าจะทำช่องเกี่ยวกับแคคตัสโดยตรงนะคะ แต่ว่าที่จริงช่องมุมเกษตรเนี่ยเป็นช่องที่เป็นคลิปรวมเกี่ยวกับเกษตรทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่า ก็เอาแคคตัสมาลงด้วย ตั้งใจว่าจะทำเพจเกี่ยวกับทำช่องเกี่ยวกับแคคตัสโดยเฉพาะนะคะ ให้ตรงกับชื่อเพจก็คือ Happy Home Cactus นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ไปอัปเดตเลย มีแค่ 2-3 คลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไปกดติดตามไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่า มีคนติดตามเยอะแล้วเนี่ย มุมเกษตรก็อาจจะย้ายช่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับแคคตัสเนี่ยไปลงในช่องของ Happy Home Cactus อย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่า